คริสต์มาสในประเทศญี่ปุ่นนั้นเป็นอย่างไร ทำไมคนญี่ปุ่นที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นั้นกลับคลั่งไคล้วันคริสต์มาสกันด้วย ทำไมวันนี้นั้นคนโสดจะรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวเดียวดายเป็นพิเศษ และทำไมคนญี่ปุ่นมีวัฒนธรรมที่ต้องกินไก่ทอด KFC กันในวันคริสต์มาสด้วยฟะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องนี้กันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะหลังจากคลิปที่แล้วผมได้แนะนำ สิบบวกสอง เพลง jpop สุดฮิตในวันคริสต์มาสให้ไปฟังกันแล้วนะครับ เราก็เลยจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะ ก่อนอื่นเลยใครที่ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงวันคริสต์มาสเนี่ยไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าใครเคยมาเที่ยวญี่ปุ่นในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับก็คงจะสัมผัสบรรยากาศได้เป็นอย่างดีว่าโอ้โห คนญี่ปุ่นนั้นขี้เห่อกับเทศกาลคริสต์มาสนี้มากจริงๆนะเทศกาลคริสต์มาสของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นแค่เดือนธันวาเรียกว่าพอหมดฮาโลวีนปุ๊บอะเก็บผีเก็บฟักทองแล้วก็แบบโอ้โหธีมคริสต์มาสนั้นเริ่มต้นทันทีเลยนะครับก็เรียกว่าบิ้วกันไป สอง เดือนกว่าจะมาถึงวันคริสต์มาสจริงๆ แล้วก็ในญี่ปุ่นนั้นเขาให้ความสำคัญกับวันคริสต์มาสอีฟก็คือก่อนถึงวันคริสต์มาสมากกว่าวันคริสต์มาสจริงๆซะอีกนะครับแล้วก็อย่างที่เล่าไปในคลิปที่แล้วแล้วว่าเพลง jpop ทั้งหลายที่มันมีเนื้อหาเกี่ยวกับคริสต์มาสเนี่ยก็มักจะทยอยออกมาเยอะมากเลยครับโดยเพลงที่มีธีมเกี่ยวกับคริสต์มาสเนี่ยก็มักจะออกมาในเดือนพฤศจิกายนของทุกปี แล้วก็จะได้มาเปิดมาฮิตในช่วงคริสต์มาสกันพอดีนะครับก็เลยทำให้คนญี่ปุ่นนั้นดูตื่นเต้นกับคริสต์มาสเอามากๆทั้งที่จริงๆแล้วคนญี่ปุ่นเองก็ไม่ได้นับถือคริสต์และวันคริสต์มาสนั้นก็ไม่ใช่วันหยุดของญี่ปุ่นแต่อย่างใดนะครับมันเกิดอะไรขึ้นคริสต์มาสในญี่ปุ่นนั้นเริ่มต้นมาจากไหน ซึ่งเขาว่ากันว่าการฉลองคริสต์มาสครั้งแรกในญี่ปุ่นนั้นเกิดขึ้นในราวๆปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นู่นเลยนะก็เกิดขึ้นในกลุ่มชาวคริสต์พวกมิชชันนารีต่างๆที่เข้ามาแล้วก็ตระเวนไปเผยแพร่ศาสนาตามเกาะต่างๆของญี่ปุ่นนะครับซึ่งเขาบอกว่าพบประวัติการฉลองคริสต์มาสครั้งแรกอย่างเป็นทางการเนี่ยที่จังหวัดยามากุจิแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่ามันก็อาจจะมีก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ก็เป็นได้นะแต่ทว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โชกุนญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับเขาก็เริ่มเล็งเห็นว่าเฮ้ยพวกมิชชันนารีที่เข้ามาเนี่ยพวกแกถ้ามีบทบาทในญี่ปุ่นมากเกินไปมันจะแย่ต่อเรานะเว้ยซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะไม่เป็นการดีนะครับดังนั้นก็จงกำจัดพวกนั้นซะชิเน่ว่าแล้วนอกจากกำจัดพวกมิชชันนารีไปแล้วก็เลยมีคำสั่งให้ประชาชนนั้นห้ามปฏิบัติตนตามพิธีคริสต์โดยเด็ดขาดก็เลยทำให้คริสต์มาสเนี่ยกลายเป็นสิ่งต้องห้ามในญี่ปุ่นไปในช่วงยุคหนึ่งเลยนะครับก่อนที่คริสต์มาสนั้นจะเริ่มกลับมาในญี่ปุ่นอีกครั้งโดยมันเป็นส่วนหนึ่งของการพยายามสร้างเสรีภาพทางศาสนาเนี่ยก็ราวๆปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆแล้วนะฮะซึ่งก็เป็นช่วงฟื้นฟูยุคเมจินั่นเองซึ่งญี่ปุ่นในยุคนั้นก็เริ่มมีการเปิดประเทศอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีแต่ทว่าคริสต์มาสนั้นก็กลับหายไปอีกครั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองเพราะว่าในช่วงนั้นอะอะไรที่เป็นอเมริกันในตอนนั้นก็จะถูกแบนถูกห้ามนะครับใครมาฉลองคริสต์มาสในตอนนี้คือโอ้โหพวกแกไม่รักชาติใช่ไหมนะครับเรารบกับพวกไอ้กันอยู่นะเว้ยแต่ว่าสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เรารู้กันนะครับญี่ปุ่นนั้นพ่ายแพ้สงครามโลกสถานการณ์ในตอนนั้นก็เลยพลิกไปทันทีนะครับความเป็นญี่ปุ่นจ๋านั้นก็เริ่มถูกแทรกแซงด้วยวัฒนธรรมอเมริกันต่างๆรวมถึงคริสต์มาสนั้นก็ได้กลับมา ในญี่ปุ่นอีกครั้งในยุคนี้ด้วยนะครับแต่คราวนี้นั้นมันไม่ได้กลับมาในฐานะของวัฒนธรรมตะวันตกแบบธรรมดาเหมือนเดิมแล้วแต่มันถูกเคลือบเอาไว้ด้วยการตลาดนั่นเองนะครับในยุคนั้นน่ะวัฒนธรรมอเมริกันที่เข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นช่องทางการทำมาค้าขายของญี่ปุ่นเฮ้ยคุณกินเบอร์เกอร์คือเท่นะเว้ยฉลองคริสต์มาสก็คือ cool นะเว้ยอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้การฉลองคริสต์มาสของญี่ปุ่นในยุคนั้นน่ะเริ่มบูมมากขึ้นนะครับโดยการฉลองคริสต์มาสในยุคนั้นน่ะคนญี่ปุ่นเขาจะกินคริสต์มาสเค้กกันนะครับซึ่งในญี่ปุ่นนั้นเรามักจะพบว่ามันจะเป็นเหมือนสตรอเบอรี่ shortcake อะไรแบบนี้สีขาวแล้วก็มีสตรอเบอรี่อยู่ข้างบนนะบางตำนานเขาก็เล่ากันว่าที่มันเป็นสตรอเบอรี่ shortcake เนี่ยมีคนไปเจอที่อเมริกาก็เลยนำกลับเอามาขายในญี่ปุ่นแล้วก็มันก็ขายดิบขายดีเพราะว่ามันเข้ากับธีมอะสีขาวก็เหมือนหิมะส่วนสีแดงก็เป็นซานต้าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางตำนานก็บอกว่าจริงๆแล้วที่มันฮิตเนี่ยเพราะว่าคนญี่ปุ่นบางกลุ่มก็ยังคงเก็บกดความรักชาติที่ถูกพวกไอ้กันน่ะเข้ามาควบคุมดังนั้นสตรอเบอรี่สีแดงบนเค้กสีขาวอะดูแล้วมันเหมือนอะไรครับมันเหมือนธงชาติญี่ปุ่นนั่นเองเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการต่อต้านเล็กๆว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะฉลองไปกับวัฒนธรรมของพวกไอ้กันนะแต่เราก็ยังมีความรักแล้วก็ภูมิใจในความเป็นญี่ปุ่นของเรานะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเค้กคริสต์มาสเนี่ยก็ยังคงมีการใช้ฉลองมาจนถึงปัจจุบันนะเราก็จะเห็นเค้กแบบนี้ขายกันเยอะมากในญี่ปุ่นช่วงคริสต์มาสแต่ว่าปัจจุบันนี่คือเพิ่มความหรูหรามหาปลัยขึ้นมากมีหลายแบบจนในช่วงนั้นน่ะเวลาผ่านไปอีกนิดนึงการมาถึงของอาหารประจำชาติของญี่ปุ่นในช่วงคริสต์มาสนั้นก็เกิดขึ้นนะครับก็แน่นอนว่าใครที่ไปญี่ปุ่นในช่วงนี้ก็คงจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยทำไมมันต้องโฆษณาไอ้อาหารชนิดนี้กันขนาดนี้ด้วยนะครับอาหารประจำชาติคริสต์มาสของญี่ปุ่นที่ยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับมันก็คือไก่ทอด KFC นั่นเองนะนี่ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ต้องกลัวว่าจะโยงเข้าไปกับการขายของอะไรนะครับทำไม KFC นั้นถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของคริสต์มาสในญี่ปุ่นไปได้นะเหตุการณ์นี้นั้นต้องย้อนกลับไปราวๆยุค เจ็ดสิบ นะประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ คือยุคนั้นคริสต์มาสในญี่ปุ่นนะเริ่มเป็นที่ฮิตกันแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวต่างชาติมาญี่ปุ่นแล้วก็พยายามทำเพื่อฉลองวันคริสต์มาสนั้นก็คือการหาไก่งวงมาทำอาหารนั่นเองครับตามวัฒนธรรมต่างชาตินะแต่ว่ายุคนั้นน่ะในญี่ปุ่นมันหาไก่งวงมาทำอาหารยากมากๆเลยก็เลยทำให้มีเรื่องเล่าฮาๆกันว่ามันหายากจนทำให้ชาวต่างชาตินั้นต้องตัดใจจากไก่งวงแล้วก็ไปนั่งกินไก่ทอดแทนประชดชีวิตแม่งเลยนะครับแต่จากเรื่องเล่าอันเนี้ยมันทำให้ฝ่ายการตลาดของ KFC ในยุคนั้นเกิดปิ้งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ดีมันเข้าทางเราเลยนะฮะเขาก็มองขาดเลยแล้วก็เลยชูสโลแกน Kentucky for Christmas ขึ้นมาในตอนนั้นนะครับว่าเฮ้ยนายหาไก่งวงไม่ได้ก็มากินไก่ทอดของเราสิปรากฏว่ามันประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลายมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ นะครับทำให้ KFC เนี่ยกลายเป็นตัวแทนของคริสต์มาสมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยใครที่อยากจะได้เมนูพิเศษของ KFC ในช่วงคริสต์มาสเนี่ยจำเป็นต้องมีการสั่งล่วงหน้ากันเป็นเดือนๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งเอาจริงไก่ KFC ในญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเทียบกับไทยแล้วผมว่าไทยอร่อยกว่านะมีความเหี่ยวๆยมๆแล้วก็มีความเค็มอย่างเดียวบางทีกัดไปโอ้โหรู้สึกอมน้ำมันนะแต่ว่าคือตอนอยู่ที่นู่นอ่ะก็ต้องจำใจกินในช่วงเวลานี้เพราะว่าโอ้เพื่อนซื้อมาทีนึงเป็นถังเราไม่กินก็ถือว่าเอานะครับก็โอเคเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอยู่ญี่ปุ่นก็ต้องกิน KFC ในช่วงคริสต์มาสที่เพื่อนซื้อมาให้นะครับก็แน่นอนว่าไม่ใช่แค่การตลาดของ KFC อย่างเดียวที่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าในช่วงคริสต์มาสเนี่ยร้านต่างๆก็จะประดับตกแต่งไฟ ที่งดงามแล้วก็บรรยากาศมันก็จะโรแมนติกมากทำให้หลายๆร้านเขาก็มองเห็นช่องตรงนี้แล้วก็เลยออกโปรสำหรับคู่รักต่างๆออกมาเยอะแยะมากมายนะครับทำให้วันคริสต์มาสโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยเขาฉลองกันวันคริสต์มาสอีฟนะก็เลยทำให้วันคริสต์มาสอีฟเนี่ยกลายเป็นวันโรแมนติกสำหรับคู่รักอ่ะก็คือเป็นวันที่โรแมนติกพอๆกับวันวาเลนไทน์เลยอ่ะคือวันวาเลนไทน์เนี่ยจะเป็นวันที่เราสารภาพรักเอาช็อกโกแลตไปให้คนที่เราชอบอะไรเงี้ยแต่ว่าวันคริสต์มาสนี้จะเป็นวันที่คู่รักนั้นจูงมือกันไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะครับก็คือกล่าวกันว่าความรักในอุดมคติบอกรักในวันวาเลนไทน์แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันในวันคริสต์มาสอีฟก็คือความโรแมนติกของปีนั้นแล้วสำหรับชาวญี่ปุ่นนะแต่สำหรับคนที่ไม่มีแฟนเนี่ยคริสต์มาสถือว่าเป็นโอ้โหฝันร้ายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็จะเจอแต่ผู้คนรักกันคู่จิคู่จ๊ะแล้วก็คนที่เดินคนเดียวเนี่ยวันนี้ก็มักจะคิดไปเองว่าถูกสังคมประนามหยามเหยียดอีกต่างหากนะมักจะแคร์สายตาคนอื่นซึ่งคนอื่นเขาอาจจะไม่คิดอะไรก็ได้ซึ่งถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่มีปัญหาก็หมกตัวอยู่กับห้องให้วันคริสต์มาสผ่านไปก็จบแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ใช้ชีวิตลำบากเลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในวันนั้นก็จะไปกับแฟนถ้าใครไม่มีเนี่ยโอ้โหถือว่าผิดเลยนะครับทำให้เขาเคยมีผลสำรวจในญี่ปุ่นพบว่าสาวๆในญี่ปุ่นในวัย ยี่สิบถึงสามสิบเก้า ปีนั้นโอเคกับการที่จะมีแฟนในวันคริสต์มาสเพียงวันเดียวเท่านั้นอันนี้มันก็เป็นโอกาสสำหรับชายหนุ่มเหมือนกันนะจากผลสำรวจเนี่ยมันก็หมายความว่าถึงแม้สาวคนนั้นจะไม่ได้คิดอะไรกับคุณน่ะแต่ถ้าเธอนั้นไม่มีใครชวนไปออกเดทในวันคริสต์มาสแต่เราชวนเธอไปเดทในวันนั้นน่ะแม้เธอจะไม่ได้สนใจเราแต่ว่าก็จะมีโอกาสสำเร็จสูงมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็เลยบอกว่าการชวนสาวในวันคริสต์มาสเนี่ยมักจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าวันอื่นๆนะครับแต่ว่าก็แน่นอนว่าเราก็ต้องดูให้ดีๆว่าเธอนั้นไม่มีใครจริงๆนะถ้าเธอนั้นมีคนที่ชอบเขาก็ไม่สนใจเราอยู่ดีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยู่คนเดียวในค่ำคืนวันคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะเรียกกันว่าคริสต์มาสฮิโตริโบชิก็แปลตรงตามตัวเลยครับว่าโดดเดี่ยวลำพังในวันคริสต์มาสอยู่ตัวคนเดียวในวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงความที่เป็นอะไรที่ดูเหงาเอามากๆนะครับสำหรับผู้หญิงเขาก็เลยบอกว่าถ้าคุณอายุเกิน ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ไปแล้วยังไม่ได้แต่งงานก็จะเหมือนกับเค้กคริสต์มาสนั่นแหละถ้ามันเลยเวลาคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยมันก็จะขายออกยากแล้วนะถ้าขายไม่ออกจนหมดวันคริสต์มาสเนี่ยมันก็มักจะถูกนำมาลดราคาขายแบบกระจุยกระจายเลยนะครับก็แน่นอนว่าวันคริสต์มาสอีฟเนี่ยก็เป็นค่ำคืนแห่งคู่รักนะครับดังนั้นคนที่ต้องทำงานโดยเฉพาะงานบริการต่างๆตามร้านอาหารเนี่ยก็จะทำงานหนักเป็นพิเศษนะครับลูกค้าก็จะเยอะมากคนโสดก็จะรู้สึกเศร้าที่ต้องเห็นคู่รักเยอะๆส่วนคนที่ไม่โสดแล้วก็ต้องเศร้าอยู่ดีที่คืนวันคริสต์มาสอีฟแท้ๆก็ต้องมาทำงานอย่างหนักไม่ได้อยู่กับแฟนนั่นก็เลยทำให้ร้านอาหารในญี่ปุ่นบางร้านนั้นหยิบเอาจุดนี้ขึ้นมาเป็นจุดขายด้วยการประกาศแบนไม่ให้คู่รักนั้นมาที่ร้านในวันคริสต์มาสอีฟซะเลยนะครับเพราะว่าพนักงานของเขานั้นจะรู้สึกอิจฉาก็โด่งดังในโลกออนไลน์ของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทำให้มีหนุ่มโสดจำนวนมากนั้นมารวมตัวกันที่นี่ในคืนวันคริสต์มาสอีฟเพราะว่ามีที่นี่เป็นเหมือนหลุมหลบภัยอะไรประมาณนั้นนะครับนี่ก็เลยเป็นคำตอบที่ผม ค้างคาเอาไว้ในคลิปที่แล้วว่าทำไมเพลงคริสต์มาสนั้นถึงมีแต่เพลงเศร้าเพลงเหงาเยอะกว่าเพลงมีความสุขทั้งที่มันควรจะเป็นเทศกาลแห่งความสุขแท้ๆนะครับนั่นก็เพราะว่าคนที่มีความสุขอ่ะเขาก็ฟังเพลงอะไรก็ได้อ่ะอยู่กับเธอเรามีความรักอ่ะเราฟังเพลงอะไรมันก็เพราะหมดอ่ะนะคืออยากจะฉลองอ่ะเปิดเพลงจิงเกอร์บง Jingle Bell อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่เศร้าแล้วก็เหงาในวันนี้แล้วการที่เราได้เดินไปบนท้องถนนที่เต็มไปด้วยคู่รักแล้วได้ฟังเพลงเหงาๆเศร้าๆไปในหูเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเพลงนั้นนั้นแต่งมาเพื่อเราเดินทำ เอ็ม วี เหงาๆท่ามกลางคู่รักจี้จ๊ะอะไรแบบเนี้ยนั่นก็เลยทำให้เพลงเหงาเพลงอกหักเพลงเศร้าแบบธีมคริสต์มาสเนี่ยขายดีมากๆในช่วงนี้นะครับแต่ในตอนหลังนั้นเพลงแนวเหงาเหงาวันคริสต์มาสก็ไม่ค่อยออกมามากเท่าไหร่เพราะว่าคือเพลงเดิมๆที่ออกมามันก็เยอะมากแล้วก็เนื้อหามันก็คือซ้ำเดิมเหงาอยู่คนเดียววันคริสต์มาสเธออยู่ไหนอะไรแบบเนี้ยซึ่งนั่นก็คือภาพรวมของวันคริสต์มาสหรือว่าคริสต์มาสอีฟในญี่ปุ่นนะนะแต่เอาเข้าจริงตอนที่ผมอยู่ญี่ปุ่นนะนะแม้จะอยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะในวันนั้นเพราะว่าเป็นวันทำงานในวันคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีโปรเจกต์ที่ต้องเร่งส่งครับต้องเร่งให้มันเสร็จทันเนี่ยก็เยอะดังนั้นเราก็จะไม่ค่อยมีเวลาคิดถึงเรื่องอื่นเท่าไหร่เลิกงานมาก็อาจจะมีเวลาไปเดินดูแสงสีระหว่างทางกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ไปนั่งกินข้าวหน้าเนื้อคนเดียวในร้านซึ่งมันก็จะเต็มไปด้วยเราๆหนุ่มโสดสาวโสดด้วยกันเต็มไปหมดดังนั้นเอาเข้าจริงมันก็จะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่ไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรเลยจริงๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของวันคริสต์มาสในญี่ปุ่นนั้นก็จบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกดสมัครสมาชิกตรืดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้เพลง Christmas Eve เพลงชาติประจำคริสต์มาสของญี่ปุ่นที่ขับร้องโดยคุณยามาชิตะทัตสึโร่เพลงอันดับหนึ่งบนชาร์ตที่เราพูดไว้ในคลิปที่แล้วนะได้กล่าวเอาไว้ว่าฉันภาวนาให้คุณอยู่ที่นี่กับฉันแต่วันคริสต์มาสอีฟกลับไม่เป็นเหมือนเดิมมันกลับเป็นคืนที่เงียบสงัดถ้าเธออยู่เคียงข้างฉันฉันก็จะได้ยินเสียงของนางฟ้าและฉันก็จะให้รุ้งกับเธอสำหรับวันคริสต์มาสนี้ฉันได้เก็บเธอไว้ในใจเพราะความจริงทั้งหมดนั้นไม่สามารถพูดออกไปได้แต่หัวใจของฉันจะไม่แหลกสลายในวันคริสต์มาสบาย
Let it go 駆け出そう。